เฮ็ดมีครูไปเปิด
อ่าครับสวัสดีครับ วันนี้ก็ยังอยู่ที่โรงซ่อมบริการวิศวะ วันนี้มาดูป๋าเฒ่าโมดิฟาย ท่อไอเสียของรถนะครับ เนื่องจากคันเก่าคนขับ ของขึ้นอะไรไม่รู้แล้วครับ ดึงหักไปแล้ว อืม ยุ่งยากป๋าเฒ่าต้องมาทำการโมดิฟาย อ่าเนี่ยครับดูเลยฮะ ป๋าบอกเอา
พ่อใหญ่อันอันมอมหลวง
หม้อลมเก่า
นี่หมูอันท้องพังๆนี่เด้ท้อง
ของเบรกฮะหม้อลมเก่าของเบรกมาตัดต่อ
อาแพะ
อันนี้เป็นหม้อลมเบรกป๋าเขาตัดหัวตัดท้ายออกนะฮะ อ่าตอนนี้อยู่ในขั้นตอน เชื่อมปลายท่อเข้าไป นี่ดูเลยฮะ อย่างที่บอกแล้วครับ ป๋าเฒ่าในระดับเซียน อืม อ่าดูกันชัดนะฮะ ไม่ธรรมดาครับช่างนี่อยู่กับควันอยู่กับ อ่าใครคิดอยากจะเป็นช่างเชื่อมนี่คิดดูก่อนนะครับ ลูกๆหลานๆ <laughs> ถ้าทนกลิ่นธูปกลิ่นควันไม่ได้เนี่ย อ่าต้องชอบจริงๆฮะ นี่โอ้โห ยกให้แล้วครับ เนื่องจากรถไถนะฮะเกิดอุบัติเหตุ ขับไปดันท้ายสิบล้อแล้วครับเกิดพลาดแล้วก็ทำให้ใบมีด งอแล้วก็มากระแทกกับท่อไอเสียหัก ป๋าเฒ่าบอกไม่ต้องซื้อใหม่นะฮะเดี๋ยวป๋าจัดการให้ นี่แหละครับตอนนี้กำลังอยู่ขั้นตอนการประกอบ เก็บอะไรชิ้นส่วนที่มีในโรงงานนี้แหละครับมาดัดแปลงใส่ เดี๋ยวรอดูต่อไปนะครับว่าเสียงจะเป็นยังไงหลังจากติดตั้งเสร็จแล้ว อ๋อครับ หลังจากป๋า นี่ครับเชื่อมปิดหัวปิดท้าย โอ้โหสวยงามครับตอนนี้
บุหรี่ไฟบ่ทันเกียม บ่ต้องเกียม
ยังมันร้อนอยู่พี่จิ อ่านี่ครับ แข็งแรง
เกียมบุหรี่ไฟ
สุดยอด
ตัวนี้ตัวนี้
เดี๋ยวรอให้เย็นก่อนนะครับเดี๋ยวก็จะ เดี๋ยวรอ
สองเทียสามเทียหา
เดี๋ยวรอฟังเสียงครับ เวลาติดตั้งเข้ากับตัวรถแล้ว
มันเสียงจังได๋ล่ะ
นี่ครับมาดูชมลีลาการ เทคนิคการปิด ส่วนโค้งนะฮะ ต้องระดับฝีมือจริงๆนะครับถึงจะทำงานพวกนี้ได้ครับ สุดยอดเลยครับป๋า เนี่ยฮะ หลังจากเราปาด แล้วก็ดึงให้โค้ง ป๋าก็ไปตัดเหล็กมา อ่า เป็นเทคนิค การโค้งเหล็กอีกวิธีหนึ่งนะครับ อ่า ก็ต้องขอปิดเบรกคลิปนี้ตรงนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับที่ช่วยติดตาม ครับผม เดี๋ยว คลิปหน้า ไปฟังเสียงกัน ว่าเสียงจะเพราะขนาดไหน ขอบคุณมากครับ ที่ช่วยติดตามทางช่องสังหารกองศรีนะครับผม